พรานสม ผู้ล่าช้างด้วยมือเปล่า พรานสม ผู้ล่าช้างด้วยมือเปล่าตอน8 ขวบ ครั้งหนึ่งในการสนทนารอบกองไฟ ข้าพเจ้าเคยได้ร่วมวิสาสะกับพรานรุ่นเก่าหลายคน หนึ่งในนั้นเป็นผู้ที่ข้าพเจ้าประทับใจในวาทศิลป์ของแก พรานสม จอมไพรแห่งเขาสักดำ ไม่มีป่าใดที่แกเหยียบไม่แตก หรือหักไม่ลง และไม่มีพรานรุ่นใดๆ จะจอมโวขนาดแท้ ทั้งเรื่องจริง และเรื่องชวนหัวอันไม่เป็นสาระ คืนหนึ่งเราตั้งวงน้ำจันทร์ที่กระท่อมน้อยปลายสวนของข้าพเจ้า ขณะนั้นเป็นเวลาทุ่มเศษ เสียงวิหกไพรยังร้องเพรียกหาคู่ตลอด ถึงบ่างควายที่กรีดร้องโหยหวนบนต้นยางสูง เราย้ายวงสุราจากบนเรือนใหญ่ ลงมาสัมผัสไอผิงของพระเพลิงในรัตติกาลที่โชติช่วงชัชวาล ค่ำเย็นนี้หลายต่อหลายคนเข้ามาแสดงความยินดีกับข้าพเจ้า เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิด หลังจากร่วมรับประทานอาหารเย็นเสร็จสรรพ เราก็พร้อมใจขยับลงมานั่งผิงไฟที่กลางลาน โต๊ะไม้มะค่าสีแดงสด ขนาดหน้ากว้าง 35 นิ้ว ยาวร่วม2 เมตร ถูกจัดตั้งเครื่องดื่มอย่างพร้อมเพรียง ทั้งบารันดีและโซดา รวมถึงสุราป่าที่ดีกรีร้อนแรงอีก2 แกลลอน รวมไปถึงต้มยำปลาช่อน และผัดเผ็ดอีกสารพัดชนิด ที่แม่ยอดมงกุฎไพรของข้าพเจ้าเป็นผู้ช่วยเสกสรรขึ้นมา เพื่อรับแขกอย่างก่ายกอง ราวกับว่าจะเลี้ยงคนทั้งกองร้อยได้ แต่ผู้คนที่นั่งรายล้อมกองไฟอยู่ขณะนี้ นับจำนวนหัวได้เพียง5 คน อันไม่นับเด็กหนุ่มรุ่นๆ 2-3 คน ที่คอยเป็นลูกมือแม่บ้านในการช่วยเติมอาหารป่า ในวงสนทนานั้น หนึ่งในนี้เป็นข้าพเจ้า เบื้องซ้ายถัดออกไปไม่ห่างนัก เป็นทิดจันทร์ใช่ครับ คนเดียวกับที่หลงป่าเมื่อครั้งก่อน ถัดออกไปเป็นน้าดำรง นักนิยมไพรตัวฉกาจที่อุตส่าห์ลางานจากเมืองกรุงมาเที่ยวบ้านข้าพเจ้าในบ้านป่าเวลานี้ ตรงหน้าข้าพเจ้าคือพรานสม ผู้กำลังเลิศหน้าหัวเราะจนขอบตาแดง ฤทธิ์แม่โขงกำลังทำงานในกระแสเลือด สู้ลมหนาว คนถัดมาคือนาเชษผู้เป็นญาติห่างๆของข้าพเจ้า และเป็นเกลอรักของน้าดำรง คนสุดท้าย ผู้กำลังนั่งแง้มกล่องกระสุนลูกซองวินเชสเตอร์ ขนาด 12 เกจด้วยสีหน้าเคร่งๆพ่อลุงอินตา พรานอาวุโสแห่งดงมะเกียง พรานเฒ่าชรา เผยรอยยิ้มเล็กน้อยที่มุมปาก พอใจกับของขวัญที่ข้าพเจ้ามอบให้ในคืนนี้ สุขใดจะเท่ากับการได้กระสุนปืนเพื่อยังชีพถึง3กล่อง ซึ่งมีทั้งขนาดลูก9ลูก70และลูกร้อยไล่เรียงกันไป ข้าพเจ้าเคยให้แกดูลูกสลักช็อตหรือลูกโดด พรานเฒ่าส่ายหัวยิ้มจนเห็นฟันดำ เพราะด้วยความคร่ำครึของปืน ที่ดูแล้ว ลำกล้องมันจะระเบิดออกมาเสียมากกว่าจะล้มกระทิงได้ ข้าพเจ้าอยากลองเสี่ยงยิงให้ดูเหมือนกัน แต่ทว่า เมื่อมองเห็นปืน ที่รัดลำกล้องกับพานท้ายเข้าด้วยกันด้วยลวดขดแล้ว ก็นึกขยาดไม่กล้าลองดี ข้าพเจ้า เคยจะให้เบลเยียมราเสือลำกล้องเหลี่ยมกับแกไปใช้ด้วย เคารพในน้ำใจมานาน แต่พรานเฒ่าปฏิเสธอย่างถ่อมตน ผมชินกับปืนคู่มือเสียแล้วครับคุณ ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตได้อีกกี่ปี ไม่รู้จะตายลงเมื่อไร เอาไปก็ไม่คุ้ม อีกอย่าง สัตว์ป่าก็น้อยลงทุกที ไม่รู้ว่าจะเอาไปยิงอะไร มีอีแก่เอาไว้ยิงหากิน แค่นี้ก็ดีถมเท ดีกว่าปืนไฟที่มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ คุณเก็บไว้เสียเถอะครับ เสียงของพ่อลุงอินตายังตอบคำเดิมทุกครั้งที่ข้าพเจ้าถาม ข้าพเจ้ารักและเคารพพรานผู้นี้มาก ครั้งหนึ่ง แกเคยเอากะโหลกสัตว์อะไรชนิดหนึ่งมาให้ข้าพเจ้า มันดูคล้ายกะโหลกแมว แต่พอพิจารณาประกอบคำพูดแล้ว ถึงได้รู้ว่า มันคือกะโหลกเสือไฟแก่ตายนั่นเอง ถือเป็นสิ่งมงคลสูงค่าของชาวป่าดงดอย ที่ผูกติดความเชื่อนี้มาแต่โบราณ ข้าพเจ้าจะมอบเงินทอง หรือสิ่งตอบแทนใด พ่อลุงก็ไม่เคยรับ แกบอกว่ารักข้าพเจ้าเหมือนลูกหลานคนหนึ่ง หลายต่อหลายครั้งที่แกมาเที่ยวหาข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามักจะมอบกระสุนปืนให้แกไปทุกครั้ง รวมถึงยารักษาโรคต่างๆที่ข้าพเจ้าห้ามแกปฏิเสธ เมื่อครั้งใดที่แกหายไปนานๆ ข้าพเจ้าก็มักจะห่วงหาเสมอ ค่ำคืนนี้เราวิสาสะหลายๆเรื่องอย่างออกรส เพราะมิตรภาพและอำนาจสุรา ในคืนเดือนพฤศจิกายนเช่นนี้ อากาศเย็นจนไม่ต้องเรียกหาน้ำแข็งเลย ขณะนั้นข้าพเจ้ากำลังแกว่งแก้วบารันดี หูก็กำลังชันกับเรื่องการล้างอาถรรพ์ปืนจากทิดจันทร์ เสียงสดใสของแก เริ่มบรรยายวิถีพรานว่า ปืนเมื่อใช้ยิงสัตว์ไปนานๆหลายศพเข้า ก็มักมีปรากฏการณ์ประหลาด เช่นว่า บางทียิงนัดเดียวไม่อยู่ แม้มั่นใจว่าเข้าจุดสำคัญ ต้องตามกันขาลาก หรือแม้กระทั่งยิงไม่ออก หรือมีเหตุทำให้สัตว์กระเจิงป่าแตกก่อนที่จะได้ลั่นไก ที่จันให้ศัพท์กับปรากฏการณ์นี้ว่า จันไดหรือเสียดปืน ปืนนะนาย บางทีมันก็เหมือนมีชีวิต บางทียิงสัตว์เอามากๆ ไม่ได้เอามาเช็ดล้าง หรือแม้กระทั่งเอาเก็บไว้ใต้รถรา หรือซ่อนไว้ใต้ตู้เสื้อผ้า หรือมีคนข้ามก็ดี ถูกน้ำหมากข้าวกระเด็นใส่ก็ดี ถูกคนอื่นพูดน้ำหมากกระเซ็นใส่ หรือแม้กระทั่งผีปืนลง ก็ด้วยสาเหตุต่างๆเนี้ย มันจะทำให้ปืนแก่น หรือไม่หมานนั่นแหละ ทิดจันกล่าว แล้วเว้นจังหวะกรอกน้ำสีพันเพียวๆลงคอ เสียงกลืนดังอึก แล้ววิธีที่พรานใช้ล้างเคล็ดเล่า น้าดำรงพูด พลางรีบเทสุราลงแก้วเพิ่มให้อีก อย่างเอาใจ ข้าพเจ้าสบตากับนาเชษแวบหนึ่งอย่างรู้ใจ แล้วซ่อนยิ้มเสีย เพราะข้าพเจ้าเองก็สนใจฟัง อันดับแรก แกเอ่ย พลางยกนิ้วชี้ขึ้น นายต้องสังเกตปืนก่อน ว่าปืนมีอาการหรือไม่ ถ้ามีอย่างผมว่า นายต้องจัดการตามวิธีของผม ว่าแล้วแกก็หันขวับไปเบื้องหลัง หยิบใบคานกระบอกใหม่เอี่ยมออกมา หักหางเหยี่ยวออกมาในลักษณะพับครึ่ง ทราบทีหลังมาว่า ปืนใหม่นี้ เป็นผลมาจากการติดตามกระสู้ตัวหนึ่ง ปืนแกไม่ได้บรรจุกระสุนไว้ รวมถึงของคนอื่นๆก็ตาม ปืนยาวจะต้องถอดลูกออกเสีย เว้นแต่ปืนสั้น หากประสงค์จะพกร่วมในวงสุรา แต่หามีใครติดมาไม่ เพราะมันอยู่ในบริเวณที่ของข้าพเจ้าเอง พรานไพรชูปืนขึ้นเล็กน้อย แล้วสาธยายต่อ นายต้องถอดลูกออกเสียก่อนแบบนี้ จากนั้นนายต้องมีกองไฟ และมัดหญ้าคาในมือ ทิดจันขยับตัวในท่าถนัด มือซ้ายกำปืน มือขวากำหลวมๆ สมมุติว่ามีหญ้าคาในมือ วิธีคือ นายต้องจุดไฟกับมัดหญ้าคา แล้วเอาลนจ่อข้างในลำกล้องแบบนี้ จากนั้นให้เอามาลนรอบนอกขึ้นลงจากปลายขึ้น แล้วลนจากโคนจนถึงปลาย3 รอบ ทิดจันทำท่าซักซ้อมความเข้าใจกับสหายชาวกรุง ที่ตั้งใจดูชนิดตาตั้ง เท่านี้เองหรือพราน เสียงน้าดำรงซักมา ยังครับนาย สูตรเด็ดมันอยู่ตรงนี้ คือนายต้องด่ามัน ด่าไล่พวกจันไรด้วยคำที่สามต่ำที่สุด ด่าดังๆด้วยนะครับนาย มีเท่าไรด่าให้หมด ครบ3 รอบแล้ว เอาเท้ากระทืบไฟดับ จากนั้นค่อยเอาปืนไปล้างน้ำ เช็ดน้ำมันทำความสะอาดเสีย พอปืนแห้งดี ก็ยิงขึ้นฟ้า1 นัด เป็นอันจบพิธี พอที่จันกล่าวจบ ก็ตบปืนเข้าที่ และนั่งลงตามเดิม โดยเอาปืนไปวางไว้ที่เก่าด้านหลัง เสียงพึมพำเบาๆจากใครบางคน ก็ดังขึ้นตามๆกัน แค่นี้หรือนะจัน ข้าพเจ้าไขหูถาม แค่นี้ครับคุณ พรานไพรตอบ พลางยกเหล้าขึ้นกระดกพรวด ข้าพเจ้ากอดอกลูบคาง แล้วสบตาสหายทั้งสอง ที่กำลังพยักหน้าหงึกๆ อย่างนับถือเต็มที่ จริงหรือพ่อลุง ข้าพเจ้าลอบกระซิบถามพรานอาวุโส พ่อลุงอินตาตอบมาเบาๆว่าจริง แล้วพยักหน้ารับ ไอ้จัน แค่คำด่าแช่งมึง ไอ้ตัวจันไรมันจะไปจริงๆหรือวะ พรานสมตั้งคำถาม พลางพ่นควันซิก้าใบตองแห้งควันฉุย จริงครับนะ ผมลองมาหลายครั้งแล้ว ไม่เชื่อน้าก็ลองดู แล้วไอ้คำด่าเองเนี่ย ด่าว่าอะไรบ้างวะ ลองทำสิ พรานอาวุโสกว่ารีตาถาม ว่ามันจะดีหรือนะ เออ ลองดูจะเป็นไรเชียว ไหนๆก็บอกเคล็ดแล้ว ก็บอกให้หมดสิวะ คนอื่นจะได้ทำตามได้ถูก ปะเหมาะทำไปเรื่อย ของเข้าหนักกว่าเดิมอีก จะสวยสิลี ทิดจันหันหน้าเยเกมาทางข้าพเจ้า เป็นในขออนุญาต เอาเถิดนะจัน ส่วนเราก็มีคนแต่เพียงนี้ ลองดูลองดู หลังลังเลอยู่ครู่ แก้วแห่งความหน้าด้านก็ถูกรินอีกแล้วจากคนข้างๆ หนึ่งกรึบร้อนแรงผ่านลงคอหอย รอยยิ้มชนิดหนึ่งแวบผ่านเข้ามา ในใบหน้าคมคายของทิดจันทร์ แบบที่ใครก็ไม่ทันได้สังเกตเห็น แล้วทิดจันทร์ก็สูดลมเข้าเต็มปอด ก่อนจะพ่นคำพูดอะไรบางอย่างออกมาอย่างดัง ชนิดที่ข้าพเจ้าและนาเชษถึงกับสำลักบารันดีจนตาเหล ในคำแหกตะโกนที่ออกมานั้น มีสิงสาราสัตว์ประเภทต่างๆ โดยเฉพาะพวกสัตว์เลื้อยคลาน ประเภทตะกวดลายดอก เกือบทุกคำต้องมีอีนำหน้า ตามมาด้วยสิ่งที่อยู่ใต้กางเกงของมนุษย์ทุกคน ที่ถูกขนออกมา บางคำมีทั้งชนิดออกมาแค่อวัยวะ บางคำไอ้อวัยวะส่วนนั้น ก็อยู่บนใบหน้าของคน เสียงของทิดจันทร์ดังสนั่นไปทั่ว ครู่เดียวเท่านั้นทุกคนก็ต้องยกมือให้แกหยุด จวนกับที่เด็กหนุ่มใต้ถุนบ้านสองสามคนวิ่งกรูออกมา เพราะเข้าใจผิดนึกว่าเกิดการวิวาทกันขึ้น ข้าพเจ้าและวงสนทนาหัวเราะกันครืนกับเหตุการณ์นี้ อย่างงอหาย เมื่อเคลียร์ทุกอย่างเป็นปกติ ข้าพเจ้าก็ทรุดตัวลงนั่ง มันต้องขนาดนี้เลยหรือพราน น้าดำรงถามอย่างตื่นๆ เพราะแกเป็นคนที่นั่งใกล้ที่สุด และได้ยินเสียงของทิดจันทร์ชัดสุดเต็มสองรูหู ต้องแบบนี้ครับนาย ไม่งั้นตัวจันไรมันไม่ยอมหนี ถือว่าไม่สำเร็จ โอเคโอเค ฉันยอมแล้ว แต่คงไม่กล้าทำ หรือแกว่าไงเชษ แล้วคุณล่ะ แกถามนาเชษแล้วปราดมาทางข้าพเจ้า นาเชษและข้าพเจ้าต่างรีบโบกมือพร้อมกันเป็นอันยอมแพ้ ไม่ล่ะครับ ปืนลูกเลื่อนคงไม่เหมาะจะทำ ข้าพเจ้ารีบออกตัว เออจริงสิ ว่าอย่างไรพราน ปืนยาวอย่างลูกกรดแบบนี้ หรือพวกคาไบM16 ทำได้หรือไม่ ทิดจันทำท่าไตร่ตรองอยู่ครู่ แล้วตอบอ้อมแอม ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับนาย ผมเคยทำแต่ปืนแก๊ปกับปืนลูกซองเท่านั้น ปืนอันอื่นผมไม่รู้จัก ทุกคนต่างพอใจในคำตอบ แล้วโซดาก็ถูกเติมลงแก้วอีกครั้ง ขณะที่ข้าพเจ้ากำลังจิบบารันดี ตามมองไปทางแนวป่า เสียงแหบๆของพรานสมก็ถามขึ้นอีก ไอ้จัน เมื่อครู่กูได้ยินมึงด่าว่าอีหน้าหมีใช่หรือไม่ สิ้นประโยคนี้ ข้าพเจ้าหันขวับมามองอย่างสนใจ ไม่ต่างจากทุกคนเท่าไหร่ เพราะสะอึกกับคำพูดของพรานสม ใช่นะต้องด่าแรงๆมันถึงจะไป ข้าไม่เชื่อว่ะ ทำไมหรือนะ ก็ข้าว่ายิ่งด่าแบบเนี้ยมันยิ่งชอบเสียมากกว่า ผีหาที่ไหนจะไปมีหรือของดีออกอย่างนั้นหรือเอ็งไม่ชอบ ทิดจันขยับอีกนิดอย่างเสียรู้ ทุกคนหัวเราะคิก น้าเนี่ยก็พูดไปเรื่อย ไม่ลองเอาวิธีผมไปใช้บ้างให้มันรู้ไป ของดีอุตส่าห์เอามาบอก โธ่เอ้ย กะอีแค่ผีลงปืนกูเป่าเพียงเดียวก็กระเจิงแล้ว ไม่ได้แดกกูหรอก แกลากเสียงยาวและหัวเราะ นาสะท้อนแสงไฟเงาวับ น้าสมเนี่ยก็ขี้โม้อย่างนี้ประจำครับนาย แถวๆเนี้ยเขาก็รู้จักไม่เชื่อลองถามคุณเขาก็ได้ ชื่อเสียงเนี้ยกระชอนไปไกล ทิดจันกระซิบน้าดำรงแต่ได้ยินกันทั้งกองไฟ เอ็งว่าใครขี้โม้ ข้านี่นะ พุทโธไม่มีโม้ฉายาไอ้สมพรานช้างยิงช้างมาแล้ว34ตัว เสืออีก6หมูหมากาไก่ อีกนับศพไม่ได้ แถมข้าเคยต่อยกับลิงกังมาแล้ว3 รุม 1นะโว้ยข้าชนะมาด้วย และแกก็ลูบคางทำท่าวางมาด เรียกรอยยิ้มให้ทุกคน นายเชษฐ์ผู้เส้นตื้นแทบกลั้นหัวเราะไม่ไหว ต่อยกับลิงนี่นะครับ นาเชษฐ์ยังกลั้นหัวเราะถาม จริงสิครับ มีครั้งหนึ่งอยู่ป่ามะไฟ ป่าทางขโนน แกไปเจอข้างฝูงใหญ่เข้าไอ้จ่าฝูง 2-3 ตัวลงมาไล่กวดแก ขณะนั้นเห็นว่ามีมีดสั้น ข่าวว่าฟัดกัดเวอะหวะเหมือนกัน นาเชษและนาดำรงพยักหน้าอย่างเหลือเชื่อ ยิ่งพอข้าพเจ้าสำทับความจริงให้ พรานสมได้ยินดังนั้น ก็ยืดอกอย่างภาคภูมิใจในความสามารถของตัวเอง ทุกคนต้องซ่อนยิ้ม แล้วพรานเข้าไปทำไรหรือครับ ปืนล่ะไม่ได้เอาไปด้วยหรือ น้าดำรงถามมาบ้าง พรานสมย่นคอลงนิดหนึ่งแล้วตอบเบาๆผมไปขี้ครับนายปืนวางพาดไว้ตรงปากดาน เสียงเฮก็ดังขึ้นอีกครั้งตามด้วยเสียงชนแก้ว แต่สมองลิงรสชาติอร่อยมากนะครับนาย มีโอกาสผมจะทำให้กิน พรานสมพูดเคร่งขรึมขึ้นดูท่าทางจริงจัง น่าสนนะ ว่าไหมครับทุกคน ผมเคยได้ยินมาเหมือนกันว่าต้องกินสดๆขณะเพิ่งตายใหม่ๆไม่งั้นมันจะฝ่อ ผมก็ไม่ทราบว่าจริงเท็จเป็นเช่นไรเหมือนกัน นาเชษเอ่ยขึ้น เสียงกระแอมนิดหนึ่งของพ่อลุงอินตาก่อนแกจะหันไปตอบนาเชษ จริงครับนาย ค่างเป็นสัตว์ขี้หวงยิงตกลงมาแล้วต้องรีบปาดคอรองเอาเลือด ไม่อย่างนั้นจะจับก้อนแข็งหมดสมองมันก็ฝ่อเล็กลง แบบนี้เราถึงต้องไปทำกินในป่า ของแปลกๆมีอยู่เยอะเชียว บางอันก็ดูน่าสยองดี น้าดำรงรูปคางกล่าว แล้วพรานสมว่าอะไรอร่อยอีกจำพวกของแปลกๆน้าดำรงถามต่อ พรานวัยฉกรรจ์ถูมือไปมา แล้วทำท่าเหมือนจะคิดอะไรได้ เนื้อช้างนึ่งครับนาย รสชาติเยี่ยมกรุบกรุบ ช้างน่ะหรือกินได้ กินได้จริงๆครับนายคนเขากินออกถมไป แล้วกินยังไงเอาส่วนไหนมากิน แบบว่าเอาเนื้อมาหมักเครื่องแล้วไปนึ่งใช่ไหม ไม่ครับนายของผมมันต้องเด็ดกว่านั้น พรานสมกล่าวอย่างมีเลศใน คนอื่นอาจจะตัดชิ้นส่วนออกมาต้มนึ่งทีละส่วน ของผมถ้าจะให้อร่อยไม่ต้องหมักมัน ตั้งนึ่งทั้งตัวครับ ฮะนึ่งทั้งตัว ใช่ครับ มันต้องทั้งตัว ว่าแล้วแกก็อ้าแขนออก ดูราวจะเกาะโลกไว้ทั้งใบ บ้าน่าเอาดีๆหม้ออะไรจะนึ่งช้างได้ทั้งตัว นายไม่รู้วิธีครับ ผมเห็นยายทำมาแต่เล็กๆแล้ว ผมจะเล่าให้ฟัง นายมีแค่หม้อนึ่งธรรมดาก็ได้กินช้างทั้งตัว เอ้า3 ตัวไปเลยทีเดียว ขณะนั้นลมดึกพัดเย็นช่ำ หอมกลิ่นมาลัยป่า แต่ไม่มีใครอาทร เพราะใจจดใจจ่อกับเคล็ดลับนึ่งช้างของพรานสม ยกเว้นคนเดียวที่นั่งยิ้มยิ้มอย่างรู้ทัน คือพ่อลุงอินตา ข้าพเจ้าเทบรันดีลงแก้ว แล้วรีบวนออกไปเพื่อกระตุ้นให้แก่เล่าโดยเร็ว เสียงกระแอมขึ้นนิดหนึ่ง ก่อนเสียงทุ้มๆจะดังขึ้นอย่างจริงจัง สมัยผมเป็นเด็ก พ่อแม่ฝากให้อยู่กับตายายครับนาย คุณตาก็เป็นพรานล่าสัตว์เหมือนพวกเรานี่แหละ มีครั้งหนึ่งตาเข้าป่าไปนานมาก ผมสองคนกับยายก็หิวเพราะไม่ได้กินอะไรมาหลายวัน บังเอิญเหลือเกินว่าช่วงนั้นมีโขลงช้างโขลงหนึ่งเข้ามาหากินอยู่ใกล้ๆมันไม่กลัวคน ชอบแต่มารื้อผักสวนครัวเรา แถมมันเคยไล่ผมจนป่าราบ ด้วยความแค้นบวกกับความหิว ผมเลยวางแผนจะฆ่ามัน แต่ด้วยตอนนั้นผมยังเด็กเกินไปที่จะยิงปืน แถมปืนแก๊ปก็ยิงมันไม่อยู่ แต่ด้วยความสมองใสของผม นายรู้ไหมครับว่าผมทำอย่างไร ไม่รู้อะต่อเลย ผมนอนคิดแผนอยู่นานถึงคิดออก ขั้นแรกผมไปกรีดเอายางไม้แบบต่างๆจำพวกมะเดื่อ ขนุน ต้นอะไรก็ตามแต่ในละแวกนั้นมา แล้วก็มาเคี่ยวในหม้อกระทะ ผมแค้นมากแล้วก็หิวมากจนตาลาย จากนั้นจึงไปตัดใบตองตึง มาได้หลายร้อยใบ ผมใช้ยางไม้เหนียวๆทาใบไม้ทีละใบทีละใบ แล้วเอาไปวางเรียงไว้บริเวณที่ช้างมันจะมา นายครับ มันต้องเสร็จผมแน่ ผมวางกับดักเสร็จก็คว้ากระดึงวัวเก่าๆได้อันหนึ่ง แล้วไปแอบอยู่ในซอกหิน กะว่าเส้นทางช้างจะผ่านไปมา ผมรอสักพัก พวกช้างเกเรมันก็มาดังว่า ผมรอช่วงจังหวะสำคัญ และผมก็เคาะกระดึงพร้อมกับแหกปากร้องเสียงดังที่สุด ไอ้พวกช้างมันตกใจ มันก็เล่นเตลิดแปร่นออกไป ผมเห็นกับตาว่ามีตัวรุ่นๆ3ตัว วิ่งไปทางกับดัก ทันใดนั้นมันก็เข้าแผนอย่างจับเหมาะ ช้าง3ตัววิ่งเหยียบยางไม้ที่วางไว้ พอมันเหยียบใบไม้ก็ติดเท้า ยิ่งวิ่งก็ยิ่งติดสูงขึ้นสูงขึ้น แล้วมันก็สูงเกิน จนยืนได้ ช้าง3ตัวนั้นก็ล้มลง คอหักตายคาที่ทั้ง3ตัว สิ้นคำพูด แกก็ตบมือเข้าหากัน มีเพียงสายตาของแกที่กรอกไปมาดูผู้ฟังที่นั่งอึ้งอยู่ ขี้โม้น้าสมหลอกให้ฟังกันตั้งนาน ทิดจันเวยขึ้นคนแรก ก่อนที่เสียงเฮจะตามมา ทุกคนต่างส่ายหัว เพราะโดนแขกสมหลอกขายผ้าเสียแล้ว พุทโธ นึกว่าจะเล่าเรื่องจริง ฉันละตั้งใจฟังซะเหลือเกิน นาเชษกรอกบารันดีเข้าปาก แล้วหัวเราะอย่างถอนชิว เอา นายไม่เชื่อดอกหรือ ไปลองทำเอาก็ได้ สูตรผมรับรองตายแน่ ฉันน่ะสิตาย พระนี่เข้าใจหลอก ช้างนะไม่ใช่มด ไอเราก็หลงเชื่อน้ำมนต์ ที่ไหนได้โจ๊กซะงั้น น้าดำรงเสริมมาอีกคน แกก็แบบนี้แหละครับ คนให้ฉายาจอมโว ฉายาเนี้ยไม่ได้มาเพราะบังเอิญดอก ได้มาเพราะฝีปากขี้โม้ล้วนๆ ทิดจันใส่หัวว่า โธ่เอ้ย ขี้โม้บ้าง ก็ถือว่าผ่อนคลาย จริงไหมครับคุณ จริงทีเดียวพรานถือว่าฟังนิทานขำๆ อ้าวแล้วช้างตายแล้ว ทีนี้จะเอาไปนึ่งอย่างไร ข้าพเจ้านึกสนุกเลยซักต่อเพราะแก่ทำท่าอยากเล่าให้จบ แม้ นายก็ถามได้ถูกใจ ทุกคนตั้งใจฟังนะครับ และพรานสมก็เริ่มช่วงสอง หลังจากที่ช้างล้มทั้งสามตัวแล้วผมก็ไปเรียกยายมา ยายรู้ว่าผมล่าช้างได้ก็ดีใจหอบหม้อไหหม้อนึ่งมาพรุงพรัง ทีแรกผมก็สงสัยเหมือนกันแหละว่าจะทำอย่างไรกิน ผมว่าผมฉลาดแล้วยายผมน่ะฉลาดกว่าอีก ขั้นแรกเราก็จุดไฟตั้งน้ำเตรียมนึ่งไอ้ช้างตัวแรกนะครับ แล้วเราก็เอางวงมันจุ่มเข้ามาที่หม้อนึ่ง นายเข้าใจใช่ไหมครับ ว่าไอ้น้ำร้อนมันจะเดินทางจากงวงเข้าไปทำให้อวัยวะภายในมันสุก แต่เดี๋ยวก่อน นี่ยังไม่พอ ยายผมฉลาดกว่านี้ นึ่งทีละตัวมันช้าผมกับยายก็เอางวงไอ้ตัวที่สองยัดก้นไอ้ตัวแรก ทีนี้แหละมันก็ได้สุกทั้งสองตัว และไอ้ตัวที่สามก็ทำเหมือนกันเอางวงยัดเข้าก้นไอ้ตัวที่สอง แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันพิเศษหน่อยต้องหาใบไม้ มายัดตูดมันไม่งั้นน่ะลมรั่วไม่สุกทั่วถึง วิธีนี้แหละนายนึ่งช้างทีเดียวสามตัวสุกพร้อมกัน ผมกับยายเรียกว่าอิ่มหนำเลยทีเดียว สิ้นคำพูด อย่างที่รู้ๆกัน วงสนทนาเงียบกริบ ฝั่งจิ้งหรีดร้องอยู่เพียงครู่ก็มีเสียงวู้ออกมาจากแต่ละคน ที่แสดงอาการกึ่งๆกลางๆว่า จะหัวเราะหรือจะมึนหัวดีกับวิธีพิลึกกึกกือที่นำมาสนทนาท่ามกลางกองไฟในขณะนี้ เสียงเฮฮาเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ท่ามกลางเสียงกองไฟแตก และเสียงแก้วกระทบกันในป่า แล้วบางทีตอนเราอยู่คนเดียว เราจะได้ยินเสียงสัตว์ต่างๆหรือเสียงแปลกๆที่ลอยมาตามลม กลิ่นหรือสัมผัสที่ละเอียดลึก บางครั้ง ก็เงียบจนกระทั่ง ได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น การอยู่คนเดียวมันว้าเหว และธรรมชาติก็จะพยายามกลืนเรา แต่ขณะที่นั่งด้วยกันในวงเล่าแบบนี้ เราก็แทบจะลืมไปเลยว่า อากาศจะหนาวเพียงใด หรือตัวอะไรจะร้องอยู่ก็ตาม ตอนนั่งห้างคนเดียว แล้วเสือร้องเพียงครั้งก็ชวนผวา กำปืนจนเหงื่อออกมือ แต่พออยู่รวมกันแล้ว แม้เสียงช้างผสมโขลงก็ชวนให้ชื่นบานได้ ณ รัตติกาลนั้น มันคือความสุขอีกครั้งหนึ่ง ที่ข้าพเจ้าจำไม่เคยลืมเลย เวลาก็ดำเนินมาพอสมควรแล้ว ข้าพเจ้าขอยุติเรื่องเล่าแต่เพียงเท่านี้ ขอได้รับความขอบคุณจากท่านผู้อ่านอีกครั้ง หมายเหตุ ข้าพเจ้าในเรื่องนี้ไม่ใช่ Dante นะครับ ขอขอบคุณ เนื้อหาจาก Facebook คุณ Kittisak Dante Sangsee ที่อนุญาตให้นำเนื้อหามาเผยแพร่ค่ะ ฝากติดตาม Facebook Fanpage Ticket to Story ตีตั๋วฟังเรื่องเล่ากันด้วยนะคะ และทาง Instagram charmmy jam ตามลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ